ไม่รู้จะตวงยังไงเลย
เอ๊ะแล้ววันนี้วันนี้เราต้องมีแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อด้วยไหมพี่
เราต้องมีแอลกอฮอล์ล้างคอครับผมเพราะว่าอ่า
อ๋อ สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับ โอ้โห เช้าเช้าเลยมีเสียงไก่ขันด้วย วันนี้นะครับก็เป็นอีกวันหนึ่งนะที่เรามาทำกิจกรรมเพื่อสังคมเนาะวันนี้ผมไม่ได้มาปรุงอาหารนะแต่วันนี้เรามี special guest เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับว่าเขาคนนั้นคือใครแต่รับรองวันนี้เด็ดแน่นอนเมนูนี้นะครับเดี๋ยวเราตามไปดูข้างในกันเลยนะครับ ตอนนี้ทีมงานก็เตรียมอาหารบางส่วนนะครับแล้วก็ special guest เรานะครับกำลังเดินทางมานะต้องบอกว่าหลังจากที่แพทย์พยาบาลและเจ้าหน้าที่เขาได้ทานอาหารหลายมื้อหลายเมนูแล้วคงจะอยากกินอะไรแซ่บๆวันนี้นะครับ special guest ของเรานะครับต้องบอกเป็นเจ้าพ่อกับแกล้มจะมาทำเมนูแซ่บๆให้กับหมอพยาบาลแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่ดูแลคนไข้เกี่ยวโควิดนะครับเป็นใครไปไม่ได้นะครับนอกจากโหน่งช่าช่าช่านะครับไม่ใช่ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าใคร นี่นะครับ special guest ของเราพี่โหน่งสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้พี่โหน่งมาทำเมนูอะไรครับ
วันนี้จะเป็นอ่าไข่ขยี้แหนมครับผม
ไข่ขยี้แหนมนะครับ
แล้วก็จะเป็นไส้กรอกผัดพริกเกลือครับผม
ไส้กรอกผัดพริกเกลือ
ครับผม
อ๋อตกลงวันนี้เป็นไส้กรอกใช่ไหมพี่
ไม่รู้ครับเขาไส้กรอกหรือไก่เราไม่รู้ครับแล้วแต่เขาจะทำให้ตอนนี้กำลังคั่วพริกอยู่ครับพริกเกลือผมปกติจะเป็นพริกขี้หนูเป็นพริกอะไรอย่างนี้พริกแห้งครับผมพิสดารหน่อย
อ๋อ อ่าโอเค อืมเพราะนั้นถ้าใครที่นึกถึงเจ้าพ่อกับแก้มนะครับต้องนึกถึง
ครับก็ก็แนวกับแก้มครับผมแต่ว่าจะเอาไปส่งบุคลากรทางการแพทย์ครับผม
ครัวโหน่งโชว์ เอ๊ะแล้ววันนี้วันนี้เราต้องมีแอลกอฮอล์ล้างฆ่าเชื้อด้วยไหมพี่
เราต้องมีแอลกอฮอล์ล้างคอครับผมเพราะว่า
อ๋อ เพราะว่าป้องกันโควิด
ใช่ครับล้างล้างล้างมือด้วยแล้วก็ล้างคอด้วยครับ
แล้วเราต้องเอาแอลกอฮอล์ไปให้หมอเขาล้างคอด้วยไหม
ล้างคอของเราเนี่ยแค่ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับไม่ใช่เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
แล้วสี่สี่สิบดีกรี แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้เมนูน่ากินแค่ไหนแต่รับรองแซ่บแน่นอนครับ ก็ไข่แผงนี้นะครับเป็นจริงๆเป็นไข่ใหม่นะไข่สดแต่ว่าเป็นไข่แตกนะครับก็คือเป็นพวกไข่เปลือกบางหรือไข่ที่โดนกระแทกนะครับก็ใช้ได้นะใช้ได้ โอเค แหนมมีแค่นี้ใช่ไหมครับ มีแค่นี้ใช่ไหม โอเค ขยันขยันหน่อยเออให้คุ้มเงินเดือนหน่อยอืมเออ
ครับพี่ครับพี่
ตั้งใจทำงานนะแล้วทำดีๆด้วย
ครับผมครับผมปีนี้ก็โบนัสนะครับ
เดี๋ยวจัดให้ถ้าทำงานดีเดี๋ยวมีโบนัสให้
โบนัสสองขวดพอครับสองขวดเอาเป็นบูนะบูสองขวด
โอ้ย ทีมงานคุณภาพนะครับ
ไข่แล้วก็ตอกไปแล้วนะครับวันนี้มีพนักงานรับเชิญนะครับเป็นเชฟขวัญนะครับก็เชิญเลยครับเชิญเลยครับเชฟขวัญเขาชอบอยู่แล้วนะครับเรื่องไข่ไข่อย่างเงี้ยก็เทอันนี้สิบแผงนะครับสามร้อยฟองโอเคโอเคโอเค แหนมก็ครึ่งหนึ่งก่อน
พอยัง
โอเค
โอเค
ปวดหลัง ไม่รู้จะตัวยังไงเลย
น่ากินมากอ่ะ หิวแล้วอ่ะ ไข่ขยี้แหนมนะครับ
เดี๋ยวต้องคั่วให้แห้งเลย ซอสเราก็จะใส่เยอะไม่ได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะทำให้ไข่เราคล้ำนะครับต้องรักษาไข่ไว้ก่อนให้เหลืองๆไว้อันนี้ก็เป็นเกลือ จะใส่มากนะครับเพราะว่าในแหนมเขาก็มีความเค็มความเปรี้ยวอยู่แล้ว แล้วก็มีน้ำตาล ไม่ต้องตวงกันเลยเหรอ ตวงกันหน่อย ขออนุญาตสี่ช้อนโอเค ออกกำลังกายต่อ ได้ ไม่ต้องสุกก็ได้เนี่ยมันเป็นแหนมนะ เรากินดิบๆก็ได้อยู่แล้ว
ก็วันนี้รับหน้าที่เป็นผู้ช่วยแล้วก็เป็น คิว ซี ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องชิมด้วยนะ
อ่ะ
ขอชิมก่อน ขอชิมก่อน โอ้โห พี่ให้แต่ไข่ พี่ไม่ให้แหนมดูดิ <laughs> เออเราก็เล็งแหนมเมื่อกี้ อืม
เป็นไงครับเป็นไงครับเป็นไงครับ
อู
โอ้
้
อวยกันเองอวยกันเอง อันนี้เป็นพริกแห้งนะครับไม่ใช่พริกพอแล้วพอแล้วครับพอแล้ว พริกไฟเราก็จะเพิ่มสีสันความเงางามกระเทียมเจียวสำเร็จไปแล้วนะครับ โอเค สุดท้ายก็ต้นหอมซอยนะครับ ก็ทำกระทะเดียวไม่หมดนะครับเดี๋ยวจะทำสองกระทะทำสองกระทะแต่ไม่รู้ว่ากระทะสองก็จะเหมือนกระทะแรกป่ะไม่รู้ อันนี้ก็ขยี้จนเมื่อยนะครับเนี่ยเดี๋ยวก็มีทีมงานช่วยขยี้นะครับ ปวดแขนแล้วเนี่ย
ก็วันนี้นะครับภารกิจของเราสองคนก็เสร็จลงแล้วเนาะ
ครับผม
วันนี้เราก็มาส่งที่โรงพยาบาลระยอง
ครับผมก็ได้ความสนุกสนานนะครับแล้วก็ได้บุญได้กุศลนะครับแล้วก็ปันสุขปันใจทำอาหารให้นี่นะครับบุคลากรทางการแพทย์แล้วก็บุคคลที่เขากักตัวอยู่อยู่บ้านนะครับผม
นะครับก็วันนี้ก็ครบถ้วนนะครับแล้วก็
ครับ
ครั้งหน้ามีโอกาสเราก็จะมาทำแบบนี้กันอีกเนาะพี่โหน่งเนาะ
ครับผมเขาก็จะทำถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดเดือนนี้นะครับเดือนมกราคมก็เดี๋ยว ยังมีเวลาอยู่เดี๋ยวอาจจะมาช่วยอีกวันสองวันนะครับได้อยู่ครับ
โหเยี่ยมเลย เยี่ยมมาก โอเคงั้นวันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับทุกกำลังใจครับ
ครับผมครับผมสวัสดีครับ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 
ครับขอบคุณครับ